สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิม พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยจัดไป ช่วงนี้ต้องจัดครับช่วงลงนาปี สายซิ่งทั่วไทยต้องจัดครับ ชุดท่อซิ่งค้ำซิ่ง กับช่อง อั๋นท่อรถไถซิ่งครับทำคลิปดีๆให้พี่น้องดูนะครับก่อนอื่นก็ฝากช่องทางในการ สั่งซื้อ ท่อรถไถค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ โหลดแอปรัชดานะแอป Shopee ครับหรือโทรสายตรงเลย 0634566452 นะครับสำหรับ หลายๆท่าน ทักมาครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนช่วงนี้ก็ใกล้ลงนาปีนะครับ แต่งซิ่ง ชุดท่อซิ่งค้ำซิ่งครับอะไรแต่งซิ่งค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับสนใจก็ทักมาได้เลย ส่งงานเหมือนเดิมครับวันนี้ อำเภอจตุรพักษ์พิมานครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านขวาวนะครับบ้านขวาวอำเภอจตุนะจตุรพักษ์พิมานครับ L5018 ครับผม
ว่ากวางต้นไม้กวางหยัง
เหมือนเดิมครับ FC ช่างโอมอันนี้ท่อ พักเดิมๆครับ
ลงกันนะ
เนี่ย พักเดิมๆจากศูนย์ ประเกณฑ์รองตัวเดิมนะครับอย่าลืมถอดประเกณฑ์รองด้วยนะครับเนี่ยท่อ ตะแกรงดำครับจากศูนย์เลย
Okay.
FC ช่างโอมครับชุดลั่นกลางชุดยอดฮิต ตัวนี้ก็ พันน็อต4ตัวคลายออกเหมือนเดิมครับ เดิมๆเลย เนี่ยเป็นชุดคอพักลั่นกลางๆนะครับ L5018 ครับ ใส่ได้หมดครับ L5018 SP Special 40 32 47 36 ได้หมดครับ L Series ครับ อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ส่งงานบ้านขวาวนะครับ ช่วงนี้ใกล้ลงนาปีครับ เริ่มไถแล้วนะครับช่วงนี้ ตัวนี้จะเป็นงานไดสีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานไดสีสวยๆครับเกรดพรีเมียมเลยนะ สวยๆครับเนียนๆเลยดูรอยเชื่อมรอยต่อครับเนี่ย สวยเลยครับไดสีไทเทตีแบนอั๋นท่อรถไถซิ่งให้ครับ
Okay.
สนใจก็ทักได้เลยครับที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องอั๋นท่อรถไถซิ่งนะฮะ หลายๆช่องทางครับ ตัวนี้ L5018 ครับ L Series ใส่ได้หมดครับ SP Special ตัวใหม่ก็ใส่ได้นะครับ5018 ครับ เหมือนเดิมครับ FC ช่างโอมครับ ช่างโอมช่างโอมครับผม ขันเข้าเหมือนเดิมครับที่เดิมน็อต4ตัวเหมือนเดิมนะครับเนี่ย หน้าแป้นก็เหลือๆไปเลยครับใหญ่ๆกลมหนาก็3 มิลครับอย่างหนาเลย ชุดคอท่อตัวนี้ก็จะเป็นรอยเชื่อมรอยต่อนะครับดูครับ เสริมความแข็งแรงให้ด้วยนะครับเนี่ยทั้งสองข้างเลย กันแตกกันร้าวครับ ทีนี้ก็ใส่ฝาครอบข้างเลยครับ ครอบข้างถือว่าเสร็จครับเนี่ย สนใจก็โทรได้เลยครับเนี่ย 0634566452 ครับ อั๋นท่อรถไถซิ่งค้ำซิ่งแต่งซิ่งได้ครับสั่งได้เลย ในแอป Lazada Shopee ก็สั่งได้เลยครับ สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยต้องจัดครับช่วงนี้ ช่วงโชว์ครับช่วงโชว์ ใกล้ลงนาปีครับ ใกล้ลงนาแล้วนะครับ เริ่มไถกันแล้วครับบางพื้นที่ก็เริ่มไถ บางพื้นที่ทำนาปังก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับช่วงนี้ ส่วนนาปัง หลายพื้นที่ครับวันนี้ ส่งงานเหมือนเดิม ทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ประกอบคอพัก ไส้เกลียวข้างในเสร็จก็ ใส่ฝาครอบข้างนะครับเนี่ย ก็ออกช่องเดิมรูเดิมครับ เนี่ยใส่ฝาครอบข้าง เช่นเคยเหมือนเดิม L5018 SP Special ใส่ได้หมดตัวนี้5018ครับ ค่ายคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นปลายไทเทครับ 2.5 นิ้วนะครับ ส่วนมาก50ก็ 2.5 ครับ ถ้า3นิ้วก็จะเป็นใส่พวกฟอร์ดครับใหญ่เกินครับอันนี้ก็ส่วนมากก็ใส่ 2.5 นิ้วครับ องศาก็หมุนได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบครับหมุนได้180 องศาเลยเวลาประกอบนะ ออกข้างนิดนึงครับนี่ ใส่เสร็จก็ เราจะมีน็อตยึดนะ น็อตยึดข้างหลังนะครับ หลายๆท่าน FC หลายๆท่านถามมานะครับว่าใส่แล้วจะมีผลต่อตัวเครื่องหรือเปล่าครับไม่มีแน่นอนครับ ข้อดีก็ความร้อนขึ้นช้านะครับ
มีแต่ว่ามันดีแล้ว
แต่ ข้อเสียก็อาจจะเป็น
มีดีแหละ
ถ้าคนไม่ชอบเสียงดังนะครับ เราก็เลยทำเป็นแบบ พักกลางเข้ามาให้นะซอฟเสียงลง รถโล่งๆขับง่ายรอบรถก็จะดีขึ้นครับ FC หลายๆท่านนะฮะ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวช่างโอมสตาร์ทฟังเสียงให้ดูครับ สวยๆเลย ถือว่าเสร็จครับใส่ง่ายครับไม่ถึง10 นาที เนี่ย ใส่ง่ายๆเลย ถือว่าเสร็จครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั๋นท่อรถไถซิ่งนะ by:ALEX ท่อซิ่งครับ สนใจก็ทักได้เลยที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งหรือแอปรัชดาแอป Shopee ก็กดเข้าสั่งซื้อได้เลย เอาฟังเสียงดูนะครับ เสียงก็จะโล่งๆแน่นๆนุ่มๆครับ แน่นนุ่ม แน่นๆนุ่มๆครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ